สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่องของคุณลุงไวครับ เย็นวันนี้วันพุธที่ 23 กันยายน 2563 นะครับ ตอนนี้ก็ 17:17 น.นะครับ มาฟังข่าวบันเทิงกันบ้าง โอ้โห หวานแหววจริงๆนะฮะณเดชน์และญาญ่านะฮะจัดทริปสุดพิเศษไปเที่ยวภูเก็ตด้วยกันครับท่านผู้ฟังนะครับนะณเดชน์ happy ทริปเซอร์ไพรส์หวาน ญาญ่า ใช้เวลาด้วยกันแบบใกล้ชิดนะครับพระเอกสุดหล่อเทพบุตรสุดหล่อณเดชน์ คูกิมิยะ ที่ประกาศตัวเป็นแฟนกับญาญ่า อุรัสยานะฮะ หลังจากประกาศเป็นแฟนกันก็เรียกว่าขยันหยอดความหวานขยันอวดแฟนสุดๆล่าสุดณเดชน์เผยถึงทริปทะเลภูเก็ตที่ไปกับน้องญาญ่าว่า เป็นความตั้งใจของตัวเองที่อยากจะไปเซอร์ไพรส์แฟนสาวนะครับญาญ่าเองก็ตกใจนิดนึงนะฮะแต่รวมๆแล้วก็เป็นทริปที่ happy สุดๆนะเพราะส่วนตัวแล้วก็อยากไปเที่ยวด้วยนะฮะจึงถือโอกาส 2 วันนี้อยู่ด้วยกันแบบใกล้ชิดทำกิจกรรมด้วยกันทั้งออกเรือไปกลางทะเลแล้วก็เน้นหาอะไรกินอร่อยๆนะครับณเดชน์ยอมรับว่าในช่วงที่ผ่านมาไม่ค่อยได้เจอกันเพราะต้องทำงานตลอดนะจึงอยากแบ่งเวลาให้ญาญ่ามากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แน่นอนนะฮะว่าทริปนี้ทำให้ทั้งสองคนสนิทสนมกันมากขึ้นส่วนเรื่องของความหวานที่เห็นได้จากรูปคู่ที่ต่างคนต่างใช้นิ้วจิ้มกันตรงไหล่บอกว่ารูปนี้ก็ไม่ได้ตั้งใจถ่ายนะครับแต่ตอนนั้นไม่รู้จะทำท่าอะไรดีเลยจิ้มไหล่กันและภาพออกมาก็เหมือนภาพ infinity นะครับเหมือนเป็น พรหมลิขิตที่ไม่ได้นัดหมายกันมาก่อนนะฮะ infinity ก็แปลว่า นิรันดร์นะฮะไม่มี จุดสิ้นสุดนั่นเอง ถ้าจะตีความก็คือรักชั่วนิรันดรนั่นเองนะอันนี้ลุงไวเสริมเข้ามาเองนะครับณเดชน์ก็ขอเคลียร์ประเด็นดราม่านะฮะที่ลงละครกับโบเมลดานะฮะว่าที่ต้องเลื่อนคิวเปิดกล้องเป็นเหตุสุดวิสัยเพราะรอบทนะฮะคาดว่าถ้าพร้อมแล้วก็คงจะเริ่มถ่ายไม่เกินเดือนตุลาคมนี้นะครับบวกกับอีกเรื่องนึงนะฮะมันถ่ายง่ายกว่านะครับไม่มีประวัติศาสตร์อะไรเข้ามาเกี่ยวข้องเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคนอีสานจึงทำให้เดินเรื่องเร็วนะซึ่งทีมงานเดียวเรื่องนี้มาถ่ายก่อนส่วนการร่วมงานกับโบไม่มีปัญหาใดๆตนมีสอนภาษาอีสานให้โบบ้างเรื่องนี้จะได้เห็นเคมีใหม่ของทั้งสองคนส่วนเรื่องแสบแทนจริงๆก็ไม่มีอะไรแค่ผู้จัดและผู้กำกับได้วางตัวของนักแสดงไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับอยากให้มองที่ความเหมาะสมระหว่าง character ตัวละครกับนักแสดงมากกว่านะครับอันนี้ณเดชน์ก็บอกมานะฮะนอกจากนั้นณเดชน์ก็พูดถึงเรื่องของการกลับมาฟิตหุ่นอีกครั้งในรอบ2เดือนว่า ช่วงที่ผ่านมาทำงานเยอะร่างกายไม่ค่อยสดชื่นไม่กระฉับกระเฉง แล้วก็พักผ่อนน้อยนะฮะทำให้ร่างกายเริ่มอิ่มตัวคือบวมนะและต้องกลับมาถ่ายละครด้วยก็เลยรู้สึกว่าต้องหันมาออกกำลังกายแล้วล่ะนะครับนะตอนนี้ก็ หันกลับมาฟิตร่างกายอีกทีหนึ่งนะไม่ได้มีดราม่าอะไรไม่ได้มีใครสั่งให้ ลดหุ่นแต่อย่างใดนะฮะอันนี้ก็เป็นข่าวคราวความล่าสุดของหนุ่มณเดชน์ คิมิกุยะกับน้อง ญาญ่า อุรัสยานะครับท่านผู้ฟังมีความคิดเห็นต่อข่าวนี้อย่างไรมาแสดงความคิดเห็นกันได้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับลุงไวด้วยนะครับสวัสดีครับ